สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชุมพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร ค่ะ นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณจิ๊บ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
อีกนิดเดียวก็จะถึงที่ไหนคะพ่อพม่า
พม่าล่ะครับพม่าเมือง
อ่าอีกกี่กิโลคะพม่า
เมียวดีก็ประมาณสามกิโลประมาณประมาณนะครับสามถึงสี่กิโลประมาณเนี้ย
อ๋อ สรุปว่าวันนี้เอกก็คือมาเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็จะติดกับตะเข็บชายแดนนะครับ
ชายแดน
อ๋อตะเข็บชายแดน
ประมาณนี้นะครับ
อีกสามกิโลก็ถึงพม่าแล้วนะคะเห็นไหมทุกทิศทั่วไทยเอและทีมงานดูแลทั่วถึงไปทุกที่ที่มีทางใช่ไหมคะพ่อ
ครับผม ครับผม
ค่ะวัน
ในประเทศไทยเราก็สามารถ
ในประเทศไทย
ไปได้ทุกที่ทุกทางอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะก็เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะกับรถ New Alphard Z สี่สิบ นะคะเมื่อวานนี้พ่อรู้ไหมว่าเอ๋อยู่ไหน
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่า
เมื่อวานอยู่เชียงใหม่
อ๋อ
ค่ะนะคะ
วันนี้โดดมาถึงแม่สอด
วันนี้มาแม่สอดค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่จันทบุรีค่ะนะคะพรุ่งนี้ไปจันทบุรีต่อ
ครับผม ครับ ไกลเลยเนาะ
ไกลเลยนะคะค่ะก็ช่วงนี้นะคะก็คือจะใกล้สงกรานต์แล้วนะคะหลายคนก็เตรียมที่จะหารถนะคะเพื่อไปพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะวันนี้สามารถมาจับจองและรับรถได้ทันทีนะคะเอาผาดนะคะสี่สิบ
ครับ
เวลไฟสี่สิบมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะคุณพ่อเนี่ยก็คืออ่าเป็นคุณพ่อของคุณแจงนะคะ
ครับผมเป็นลูกสาวเป็นคนจัดซื้อนะครับ
อ๋อค่ะแล้ววันนี้คุณแจงพอดีไปธุระนะคะ
ครับติดธุระที่พิษณุโลกหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ
อ่าค่ะนะคะคันแรกที่ซื้อกับเอ๋คันนี้ซื้อเป็นคันที่สองแล้ว
ครับผม
คันแรกที่ซื้อเนี่ยเป็นรถรุ่นไหนคะ
เป็นรถของมัดแตงหรือเปล่า
มัดแต่ง ห้าจุดศูนย์
ครับ
นะคะที่เราเคยมาส่งกันนะคะกับคุณแจงนะคะแล้วก็
ครับผม
วันนี้ก็ซื้อคันนี้เป็นคันที่สองแล้วที่ผ่านมาคุณพ่อถามหน่อยสิคะว่าการบริการของ
ครับ
AEY Auto ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ก็บริการดีนะครับบริการดีอ่าเราก็ถึงติดตามของคุณเอมาตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะนะคะ
ก็ติดตามตลอด
ถ้าไม่ดีไม่ซื้อซ้ำและบอกต่อใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ของคุณเขาดีจริงๆนะครับ
ของเขาดีจริงๆก็ได้ ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อคืออันเนี้ยเอ๋บอกก่อนนะคะว่าเป็นทริปเดินทางจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อเนี่ยรับรถไปเมื่อสองวันที่แล้วนะคะพอดีตอนแรกเอ๋เดินทางมาเพื่อจะมาส่งที่ตากแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุอ๋อตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะรับตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ว่าเอ๋เกิดอุบัติเหตุนิดนึงพอตอนเช้าเอ๋แพ้อาหารก็เลยต้องไปโรงพยาบาลนะคะไปฉีดยาแล้วก็ไปไปรอดูอาการก็เลยก็เลยเลทนะคะมาส่งไม่ได้นะคะก็อ่าก็เลยตามมาวันนี้
เป็นวันนี้
นะคะค่ะแล้วคุณพ่อเอาไปขับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ลองดูแล้วครับนิ่มดีนะครับรถแต่เงียบนิ่มวิ่งสบาย
นิ่มดีใช่ไหมคะ วิ่งสบายเลยนะคะก็ก็ถือว่า
นุ่มนวลดีนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาที่ซื้อ
อ่ นะคะแล้วก็คันนี้ option ดีด้วยใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะต้องให้คุณจิ๊บเนี่ยพาเพื่อนๆชมกันนิดนึงนะคะ แล้วก็
ครับ
ฝากบอกนิดนึงค่ะว่าเดี๋ยว
ได้
เอ อี วาย นะคะเราจะ on tour นะคะไป ออกบูธที่เร็วๆนี้จะออกบูธที่นครสวรรค์เหมือนกันนะคะจะไปออกบูธที่นครสวรรค์เจ็ดวันนะคะวันที่จำไม่ได้แต่ว่าเร็วๆนี้แหละค่ะกลางเดือนนี้ป่ะจิ๊บกัน อ้าวหนึ่งถึงเจ็ดพฤษภา อ่าหนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมนี้นะคะเราจะมีไปออกบูธที่เซ็นทรัลนครสวรรค์เตรียมพบกันค่ะนะคะขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณพ่อนิดนึงนะคะเป็นคันที่สองแล้วนะคะค่ะคุณพ่อชุมพรค่ะเชิญค่ะนะคะอ่าราคารับดอกไม้มีเคยมีผู้หญิงให้ดอกไม้ไหมคะคุณพ่อ
ไม่มีครับเพิ่งมีเป็นคนแรกมั้ง
เออ โอ้คนแรกเลยสวยซะด้วย <laughs> ค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณพ่อชุมพรนะคะคุณแม่แล้วก็คุณแจงนะคะเข้าสู่ครอบครัว
ครับ ครับ
AEY Auto Import ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ครับผม ครับ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจัริญรุ่งเรืองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ คร บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
แล้วก็คุณพ่ออย่าลืมกุญแจอีกนะ
ครับมาลืมกุญแจอีกก็เหมือนเดิมอีก
คือต้องพูดก่อนนะคะว่ารถที่มันขาดตลาดและอ่าคือ Alphard หรือ Vellfire สี่สิบเนี่ยมันมีกุญแจแค่ดอกเดียวนะคะเขามีประกาศตามหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะว่ามันมีแค่ดอกเดียวเหตุผลเพราะว่าชิปอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะผลิตนะคะอะไรก็ตามที่มันแบบเป็นพวกสำรองต่างๆเนี่ยเขาก็จะยังไม่มีให้นะคะรวมคือเขาเหมือนกับว่า รวมชิปอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยเพื่อให้ได้รถหนึ่งคันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกุญแจอีกนะคะคุณพ่อขา
จะเป็นบทเรียนนะ
เพราะว่าเมื่อเมื่อวานคุณพ่อบอกว่าเอาไปลองขับนะแต่ว่าลืมเอากุญแจไว้ที่บ้านสตาร์ทสตาร์ทที่บ้านนะ
สตาร์ทที่บ้านแต่ไป
จิ๊บจิ๊บเอาไมค์มาอ่าอะไรนะคะ
สตาร์ทอยู่ที่บ้านแต่ออกไปทานข้าวอยู่นอกบ้าน
อ่าแล้วเอากุญแจไว้ในบ้าน
ลืมกุญแจ ดีนะครับที่ไม่กดอ่าดับ
อ่ากด ดับเครื่อง
เครื่อง
ค่ะนะคะอันนี้ก็ฝากเตือนนะคะว่าคือรถอ่ากุญแจเนี่ยสตาร์ทแล้วเนี่ยรถสามารถวิ่งไปได้แต่ถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่นะคะสตาร์ทไม่ติดนะคะถ้าไม่มีกุญแจนะคะทุกคนนะคะค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมรถหน่อยนะคะคุณพ่อแล้วเดี๋ยวเราจะได้สอนการใช้งานกันเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะจิ๊บพาชม
ค่ะคันนี้จะเป็นตัว Alphard Z นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้จะได้ในเรื่องของตัวระบบกล้องรอบคันนะคะเอ่อล้อแม็กจะได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ ภายในจะได้เป็นกระจก Inner Mirror นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ มาจากเมืองนอกเลย แล้วก็เบาะแถวสองค่ะคุณพ่อตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นเบาะปรับอุ่นเย็นด้วยนะคะ ด้านบนจะเป็นตัว twin moonroof นะคะ แล้วก็ติดตั้งในเรื่องของตัวจอมาให้จอกลางมาให้ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยววิธีการใช้เดี๋ยวจิ๊บสอนให้อีกทีนึง แล้วก็ด้านหลังค่ะ เป็นฝาท้ายเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ คันนี้ได้พรมพรมมาจากเมืองนอกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะแถวที่สามนะคะ
อันนี้เป็นพรมติดมาหรือว่า
พับ เก็บได้พรมพรมตัวนี้มาจากเมืองนอกเลยค่ะ ไป เดี๋ยววิธีการใช้เดี๋ยวจะสอนคุณพ่ออีกทีนึง เดี๋ยวเชิญที่หน้ารถเลยค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับ New Alphard แซด สี่สิบ ค่ะ ค่ะนะคะก็ท่านใดสนใจนะคะก็ทักกันเข้ามานะคะบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะคะจริงไหมถึงหน้าบ้านเลยไหมคะคุณพ่อ
ครับถึงหน้าบ้านเลยจริงๆครับ
<laughs> คุณพ่อมีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆไหมว่า
อ๋อ
แนะนำเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ที่มาส่งมัสแตงก็แนะนำลูกค้ามาให้หลายคน
ก็ ฝากสำหรับท่านที่จะ คิดว่าจะซื้อรถมาเป็นของตัวเองนะครับรถที่อ่าค่อนข้างราคาจะ ดีนิดนึงแต่มันก็เหมาะสมกับ
อ่าค่ะ
อ่าคนที่คิดจะใช้
ค่ะ
คิดจะนำไปใช้งานนั่นนะครับ
รถนำเข้านะคะ
ผมคิดว่าเหมาะสมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเคยอ่าซื้อของแกมาแล้วถึง
อ่า
สองคันนะครับขอบคุณครับฝาก
ใช่แล้วก็แนะนำเพื่อนให้ด้วย
ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยช่วยดูและก็ติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะบอกเบอร์โทรไว้ยังจิ๊
ครับ
ยังค่ะ
บอ่านะคะถ้าไงใครสนใจ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ หรือทักไปที่ Line แอดค่ะ แอท เอ อี วาย Auto ค่ะ
อย่าลืมนะคะพี่น้องชาวนครสวรรค์เตรียมตัวพบกับ AEY On Tour หนึ่งถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์มาพบกับรถนำเข้าที่เรายกไปเสิร์ฟให้ท่านชมและจับจองกันถึงที่ข้อสำคัญมีรถ
พร้อมรับได้เลยค่ะ
พร้อมรับได้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณน้องแจงด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะนี่ให้ดูนะคะขาวหรือดำนะอ่านะคะอันนี้สีขาวค่ะบ๊ายบายอ่ะดูสีดำด้วยค่ะก่อนจบนะคะ ค่ะบ๊ายบาย